สวัสดีครับผมซีช็อกซีแอนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมากับ Freestyle Break Time ครั้งที่สามนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็ถ้าผมจำผิดขออภัยนะครับผมน่าจะเป็น อี พี ที่สามนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น อี พี แรกก็คือจะเป็นการที่ผมมาคุย เรื่องของคอนเทนต์กับน้องเดียนะครับหรือน้องหมีของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ อี พี ที่สองเป็นเอ่อการจากลาเนาะปิดเทอมใหญ่นะครับประมาณนี้ อี พี ที่สามนี่ มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับผมผมทรงผมเปลี่ยนใหม่เนาะผมตัดผมผมมาตัดผมมาใหม่เป็นแบบรองทรงแต่ว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปตกแต่งเพิ่มแต่อันนี้คือคร่าวๆว่าที่อยู่บ้านนะก็ยังไม่เปิดเทอมนะแต่ก็แต่ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับผมเปิดเทอมเป็นเดือนหน้าเนาะนะครับ วันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดมิเอ่อพฤษภาคมนะครับผมเปิดเทอม นะครับอืมตอนนี้ก็อยู่บ้านชิวๆครับผม ก็เอ่อ Freestyle Break Time ครั้งนี้นะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมเป็น อี พี ที่สามไม่ได้ทำนานมากๆก็ขอขอโทษนะครับขอขออภัยทุกคนนะที่ ช่องเราเนี่ยลงคลิปไม่สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ขออภัยตอนนี้ก็ไม่ค่อยว่างเลยนะอยู่บ้านก็ชิวๆชิวๆก็จริงแต่ผมแบบไม่ค่อยเหมือนแบบเหมือนเวลาพักผ่อนมันน้อยมากๆเหลือเกินแบบ เหมือนมันใกล้เวลาเปิดเทอมมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบ ต้องต้องเตรียมตัวในในหลายๆอย่างนะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องมีเวลาพักผ่อนอยู่บ้านเล่นเกมอ่านมังงะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นเนาะอืมเดี๋ยวผม จะกลับมาทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปคนชนเทพก็ ตอนใหม่มาแล้วนะครับผมมาเมื่อวานนี้เป็นเป็น สปอยด่วนนะครับแต่ว่าตัวตัวเต็มยังไม่มานะครับเดี๋ยวพอมาทีเดียวนะตัวเต็มนะครับผม ทีเดียวแล้วผมจะมาย้อนหลังนะทำตั้งแต่ตอนที่เราหยุดไปคือตอนที่ห้าสิบเก้าเนาะก็จะทำตั้งแต่ตอนตอนที่ห้าสิบเก้าถึงตอนถึงตอนถึงตอนปัจจุบันเลยนั่นเองนะครับผมก็ช่วงนี้ลมแรงๆนะมีเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงอะไรนี้ก็แบบมาอัดนอกบ้านนะครับผมขออภัยทุกคนนะถ้าเสียงดังนะครับผมนะผมผมก็พยายามพูดดังๆแล้วกันนะให้มันให้ได้ยินนะครับผมเนื้อหาที่ผมจะพูดเนาะซึ่ง Freestyle Break Time ครั้งที่สามนี้ อี พี ที่สามนี้เราจะมาพูดถึง การ change นั่นเองนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพผมก็คือ change personal นั่นเองนะครับผม การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพเราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องแบบ เปลี่ยนตัวเองจากแบบคนสมมติเป็นผู้หญิงนะครับจากผมยาวไปผมสั้นแล้วแบบเปลี่ยนลุคตัวเองจากสาวหวานเป็นสาวแบบ เปรี้ยวๆเซ็กซี่หน่อยไม่ใช่นะครับไม่นะครับควรนะครับแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองแค่เปลี่ยนแปลงนิสัยเปลี่ยนแปลงอะไร บางสิ่งบางอย่างนะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ต้องเปลี่ยนบ้านไม่ต้องเปลี่ยนรถไม่ต้องอะไรนะครับ change ก็คือเปลี่ยนเพื่อให้เรามีความสุขตัวเองเวลาแบบมีความทุกข์ในใจนะครับหรือแบบเราแบบ เฉยๆแบบอืมเหมือนแบบคนไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่หรือแบบ เราแบบเราไม่ค่อย เอ่อถูกใจกับบุคลิกภาพเก่าของเราหรือบุหรือบุคลิกภาพเดิมๆของเรา แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองในรูปแบบที่เราต้องการหรือรูปแบบที่เราแบบคิดว่าสิ่งเนี้ยแค่เปลี่ยนแค่เนี้ยมันสามารถทำให้คนดึงดูดคนเข้ามาใกล้ตัวได้นะครับผมอาซึ่งผมก็ผมก็เปลี่ยนแค่ทรงผมนะครับผมแล้วก็นิสัยผมก็เปลี่ยนนิดหน่อยไม่จมปลักอะไรอย่างเงี้ยแบบผมแบบเมื่อก่อนแบบผมเป็นคนที่ติดเพื่อนนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยติดละเพื่อนคนไหนที่แบบบล็อกผมไปนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เกลียดเพื่อนนะถ้าเพื่อนคนไหนบล็อกผมไปเนี่ยผมก็แบบ ผมก็ไม่ได้เกลียดนะครับผมผมก็พยายามแบบอืมไม่ค่อยคุยนะรอให้แบบมันเขาหายโกรธขอรอให้อารมณ์เขาแบบจากสูงไปต่ำนะครับแบบให้อารมณ์เขาแบบ balance ก่อนนะครับค่อยแบบทักไปคุยก็ได้หรือแบบอะไรอย่างงี้นะครับผมค่อยโทรไปหาก็ได้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คือเปลี่ยนแปลงนะครับผมเพื่อเพื่อให้แบบเรามีความสุขมากขึ้นให้จิตใจเราสงบมากขึ้นนั่นเองนะครับแบบนะครับเพื่อชีวิตเรามีความสุขนะชีวิตเราไม่ได้มีแค่แบบ แชตโทรนะครับมีอย่างอื่นนะครับแต่มาเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ ชีวิตเราก้าวหน้ามากขึ้นและเดินหน้ามากขึ้นและสูงมากขึ้นนะครับ High นะ High Life มากขึ้นนั่นเองนะครับ High Life นะ ก็แบบหัวข้อในวันนี้นะครับ Freestyle Break Time นะครับก็ เป็นครั้งที่สามเกี่ยวกับ Change Personal นะเปลี่ยนบุคลิกภาพตัวเองก็ขอจบไปเป็นเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปต่างๆในช่องเราจะกลับมาลงแล้วนั่นเองนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าแหละผมจะเป็นเดือนที่การในการเริ่มต้นใหม่ก็เป็นเดือนที่ผมว่าจะกลับมาลงคลิปนะต่อเนื่องเหมือนเดิมสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะครับก็รอรอรอกันก่อนนะทุกคนขออภัยนะครับผมที่ผมไม่ได้ลงนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเป็นเท่านี้นะครับผม สำหรับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะมีคลิปนะครับใหม่ด้วยนั่นเองนะครับเป็นคลิป reaction เพลงใหม่นะครับผมผมยังไม่บอกว่าเพลงอะไรนะแต่ผมจะก็จะกลับมา reaction แล้วนะครับผมก็ reaction แล้วก็ห่างหายไปนานแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ใครยังไม่กดติดตามใครยังไม่ใครยังไม่ติดตามช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องเราได้แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องเราได้นะครับผมเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปอย่างสม่ำเสมออีกแน่นอนนะครับเดือนหน้านะครับผมแล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนผมสวัสดีครับ